เครื่องตัดกระดาษแบบสไลด์ kw trio รุ่น 3050 A4 และ kw trio รุ่น 3051 A3 เหมาะสำหรับงานตัดกระดาษ ตัดนามบัตร ตัดรูปภาพ มีความแม่นยำและง่ายต่อการใช้งาน ระบบ safety ปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน สามารถตัดงานที่มีความหนา 70 ถึง 360 แกรม ได้อย่างง่ายดาย และงานออกมาอย่างสวยงาม และตัวเครื่องยังสามารถเปลี่ยนใบมีดได้ เมื่อผู้ใช้งานมีความประสงค์ต้องการที่จะเปลี่ยนใบมีดเมื่อหมดคม และตัวเครื่องยังได้ถูกออกแบบมาให้มีสเกลที่แม่นยำ และสะดวกต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในการตัดครึ่ง A4 ให้ออกมาเป็น A5 หรือในรูปแบบของการตัดกระดาษ A5 ให้ออกมาเป็นขนาด 4x6 นิ้ว หรือขนาดโปสการ์ดได้อย่างง่ายดายและแม่นยำ ในรุ่น 3050 A4 สามารถรองรับงานตัดหน้ากว้างสูงสุดได้ 36 เซนติเมตร และในรุ่น 3051 A3 สามารถรองรับงานตัดได้สูงสุดหน้ากว้าง 46 เซนติเมตร ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติเด่นของ kw trio รุ่น 3050 A4 และ kw trio รุ่น 3051 A3